สวัสดีค่ะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกทุกคนทุกท่านนะคะ คลิปนี้นะคะก็จะเป็นการทำนายดวงความรักให้กับชาวธาตุน้ำนะคะสำหรับสถานะไม่ชัดเจนนะคะ ประจำปักหลังกรกฎาคม 2025 นะคะ หรือว่า 16 ถึง 31 กรกฎาคม 2025 นั่นเองนะคะ โดยที่แน่นอนว่าคลิปเป็นแบบสุ่มมันไม่สามารถตรงได้กับทุกคนพลังงานสลับข้างกันได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเราออมอยากให้ดูเป็นเพียงแค่ guideline จะดีที่สุดนะคะ ทีนี้เมื่อคุณกดเข้ามาดูแล้วเรามาเช็คกันก่อนเลยว่าใช่คลิปของคุณไหมนะคะ เอาล่ะ ชาวธาตุน้ำกรกฎ มีนพิจิก สถานะไม่ชัดเจนค่ะ สถานะไม่ชัดเจน สถานะไม่ชัดเจนธาตุน้ำตอนนี้คุณกับเขาเป็นยังไงบ้างคะ ตอนนี้คุณกับเขาพลังงานหลัก อุ้ย คุณกับเขาพลังงานหลักค่ะ ชาวธาตุน้ำคุณกับเขาพลังงานหลัก Two of Pentacles อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับชาวธาตุดินนะคะมังกรพฤษภกันนะคะ ประคับประคองกันอยู่เนาะ อาจจะทำธุรกิจอะไรที่ต้องหมุนเงินด้วยกันช่วยกันหมุนเงิน หรือว่าประคับประคองความสัมพันธ์นี้อยู่ นะคะ Page of Pentacles นะคะชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันก็เหมือนกับ ยังต้องการโอกาสนะคะในการที่จะยังได้ประคับประคองกันไป นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่แบบยึดจับกันไว้แบบหลวมๆหรือไม่ก็เพิ่งที่จะ คบกันได้ไม่นาน หรือว่าเพิ่งที่จะมาเริ่มต้นจริงจังกันนะคะ The World นะคะมีไพ่ชาววันเสาร์นะคะ เป็นความสัมพันธ์ในเชิงแบบ ยังขอโอกาสที่จะได้เป็น choice ก็ได้นะ แบบสมมตินะว่าคุณคบกันเป็น choice option ตัวเลือกทางเลือกอะไรอย่างเงี้ย อ่ะก็ยังขอแบบ เขาเรียกอะไรอะขอมีเอี่ยวอะนะคะ สมมติเนาะฝั่งใดฝั่งหนึ่งมี choice มี option มีตัวเลือกทางเลือกก็ยังขอเอี่ยวอยู่อะไรแบบนี้นะคะ หรือไม่งั้นพวกคุณก็อาจจะเป็นรักทางไกลนะคบคุยกันผ่านอินเทอร์เน็ตโซเชียลออนไลน์ก็ได้นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ออกแนวเหมือนมาเติมเต็มกันก็ได้เนาะแบบเราเหมือนเริ่มต้นที่จะมาจริงจังกันเรา เหมือนกับ เริ่มต้นที่เราจะเขาเรียกอะไรนะเพิ่งจะเริ่มคบกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เข้ามาเติมเต็มกันและกันในความสัมพันธ์นี้ก็ได้เนาะนะคะ เข้ามาเติมเต็มกันและกัน Lovers นะมีไพ่ชาวเมถุนค่อนข้างเป็นความสัมพันธ์ในเชิงแบบ เข้ามาเติมเต็มกันในลักษณะของการเป็น partner คู่หูหุ้นส่วนกันก็ได้ นะคะการเงินการลงทุน partner คู่หูหุ้นส่วนแล้วเราก็เข้ามาเติมเต็มกันในเรื่อง ที่พวกเราทำด้วยกันนะคะหรือไม่งั้นพวกคุณเนี่ยป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนเป็นคนดังมีชื่อเสียงนะคะเป็นคน popular เป็นคนดังมีชื่อเสียงแล้วเราก็เหมือนกับป้วนเปี้ยนกันนะคะ Knight of Pentacles นะโดดเด่นชาวธาตุดินมาก่อนประสบการณ์มากๆเลยเนาะ นะคะแล้วก็น่าจะไปกันแบบช้าๆแล้วดูทรงเหมือนแบบไปกันแบบ choice option ตัวเลือกทางเลือกนะ ถ้าไม่ได้ไปกันแบบ choice option ตัวเลือกทางเลือกก็คือไปกันแบบนี้แหละ partner คู่หูหุ้นส่วน นะคะการที่พวกเราทำงานข้องเกี่ยวกันก็ได้นะใต้สำรับนะคะ Five of Cups ก็เลยทำให้รู้สึกว่า มันไม่ค่อยดีกับความรู้สึกอะนะคะ มันกลายเป็นมันต้องประคับประคองหลายๆความสัมพันธ์หรือว่าประคับประคองสองความสัมพันธ์นะคะ การที่พวกเราต้องห่างกันเพราะชื่อเสียงค้ำคออยู่ นะคะต้องรักษาภาพลักษณ์ต้องรักษาชื่อเสียงเอาไว้ทำให้ความสัมพันธ์ต้องเป็นไปอย่างช้าๆก็เลยแบบ เสียความรู้สึกเนาะความสัมพันธ์แบบนี้นะคะหรือว่าก็ การที่เป็น choice option ตัวเลือกทางเลือกนี่แหละที่ทำให้มันเสียความรู้สึกกันตรงๆนี่แหละนะคะแต่ถามว่ายังอยากไปต่อไหมก็เหมือนยังอยากมีโอกาสนะคะที่จะยังได้ไปต่ออยู่อะไรอย่างเงี้ย ช้าหน่อยรอได้ไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ไงนะคะ แต่ถ้าไม่อย่างนั้นนะพวกคุณเสียความรู้สึกกันด้วยเรื่องอะไรบางอย่างนะ เสียความรู้สึกกันแต่ก็ยังต้องการโอกาสที่จะได้ไปต่อ นะคะ อีกเคสหนึ่งเนี่ย ไอ้เรื่องที่พวกคุณเสียความรู้สึกกันน่ะนะคะทำให้พวกคุณห่างนะ ห่างแล้วแล้วก็เหมือนกับอาจจะเบรกความสัมพันธ์ไว้แต่จากไพ่ไม่มีการบล็อกปิดกั้นนะยังไม่เห็นนะคะอาจจะแค่แบบเลือกที่จะหยุดไว้ก่อน นะคะเพราะว่ามันเสียความรู้สึกกันก็เลยห่างๆกันอะไรอย่างเงี้ยเนาะเป็นไปได้นะคะ เอาล่ะอันนี้ก็เป็นความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาหรือเปล่าถ้าเกิดว่ามันใช่ 60% ขึ้นไปไปต่อได้เลยนะคะแต่ถ้าเกิดมันครึ่งๆกลางๆไม่ค่อยตรงนะคะอาจจะยังไม่ใช่คลิปของคุณเนาะจะดูต่อหรือไม่ดูอันนี้คือแล้วแต่เลยนะคะ ก็น่าจะเป็นประมาณนี้นะคะเอาล่ะทีนี้เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าปักหลังกรกฎาเป็นยังไงนะคะขออนุญาตประชาสัมพันธ์ตรงนี้แป๊บเดียวเนาะเดี๋ยว 17 กรกฎาคม 2025 นะคะจะมีการจุดเทียนอินคู่รักเทียนเสริมดวงความรักนะคะคนโสดใช้จุดเพื่อเสริมเสน่ห์เมตตาดึงดูดรักคนมีคู่มีแฟนใช้จุดเพื่อปรับพลังงานความสัมพันธ์ให้ราบรื่นมากยิ่งขึ้นนะคะพุทธคุณสายขาว 100% นะคะไม่เทาไม่ดำไม่ต้องกลัวเลยว่าจะมีอะไรที่มันไม่ดีมาเข้าตัวเรานะคะไม่มีแน่นอนนะคะ 1,000,000%นะคะแต่ว่าพอมันเป็นสายขาวลักษณะแบบนี้นะคะก็ให้ทำใจนิดนึงว่าผลลัพธ์เนาะก็จะขึ้นอยู่กับบุญกรรมของตัวคุณนะคะแล้วก็ขึ้นอยู่กับบุญกรรมสัมพันธ์ระหว่างคู่กรณีด้วยในเคสที่แบบบุญรอจอจอนะคะคือทำมาดีแล้วก็รอจอจอจะเห็นผล จะแสดงผลอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะเทียนจะเป็นตัวกระตุ้นให้เห็นผลชัดเจนเปรี้ยงป้างมากเลยนะคะแล้วถ้าบุญสัมพันธ์กับคู่กรณียังดีด้วยนะคะคือบุญกรรมสัมพันธ์ยังมียังดีนะคะก็เห็นผลชัดเจนเช่นกันขอดูรีวิวหลังบ้านหลังไมค์ได้เลยนะคะแต่สำหรับคนธรรมดาธรรมดาทั่วไปที่เราไม่ได้รู้ว่าแล้วบุญฉันมันถึงไม่ถึงบุญกรรมสัมพันธ์จะยังดีหรือไม่ดีเอาเป็นว่าใช้เสริมใช้หนุนได้เพราะว่าเป็นพลังงานด้านดีนะคะเป็นพลังงานของด้านดีๆของเราอะนะคะที่จะเอามาดันเอามาเสริมนะคะก็ใช้หนุนใช้เสริมได้เลยก็ไม่ต้องกังวลไป นะคะเพราะฉะนั้นใครสนใจต้องติดต่อหลังบ้านหลังไมค์นะคะสั่งจองล่วงหน้าเท่านั้นเนื่องจากเป็นเทียน handmade นะคะก็เป็นเทียนปั้นมือเนาะ 100% อาจารย์ก็จะจุดให้พวกเราด้วยนะคะเพราะฉะนั้นต้องจองล่วงหน้านะคะสำหรับบ้านแดงแอปแดงกดเข้าไปดูใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะใต้คลิปก็จะมีรายละเอียดต่างๆนะคะรวมไปถึงช่องทางการดูดวงส่วนตัวบ้านส้มแอปส้มต่างๆนะคะส่วนบ้านดำต่อๆก็ทักทายสอบถามหลังบ้านหลังไมค์ได้เลยนะคะ เอาละไปต่อนะคะ แล้วอย่างนี้ปักหลังกรกฎาคม 2025 จะเป็นยังไงบ้าง ปักหลังกรกฎาไม่ชัดเจนธาตุน้ำ ปักหลังกรกฎาไม่ชัดเจนธาตุน้ำค่ะ ปักหลังกรกฎาไม่ชัดเจนธาตุน้ำปักหลังกรกฎาไม่ชัดเจนธาตุน้ำคุณกับเขา Ten of Pentacles นะคะ Four of Pentacles The Moon นะคะมีไพ่ชาวมีน Ten of Swords Hierophant นะคะมีไพ่ชาวพฤษภนะคะใต้สำรับ Queen of Swords นะคะ มีไพ่ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ ปักหลังกรกฎา คุณกับเขาเหรอ อารมณ์มันเหมือนกับว่าจะมี สถานการณ์อะไรบางอย่างนะคะ เหมือนกับมาทำให้เกิดเป็นความกังวลหรือความนอยก็ได้นะคะเรื่องอะไรได้บ้างอะ เคสแรกก่อนเลยนะคะเคสที่พวกคุณเนี่ย10เหรียญเนาะอาจจะแบบเอ้ยเป็นแฟนหรือว่า มีธุรกิจกงสีนะคะ หรือว่ามีความจริงจังอะไรร่วมกันบางอย่างนะเป็นคนในหมู่บ้านเป็นคนในสังคมอะไรร่วมกันเหนียวแน่นอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เนาะนะคะแล้วก็หวงแหนกันนะคะหวงแหนกันหรือว่ากักกักกันนะคะใช้คำว่ากักหรือหวงแหนก็ได้นะเนี่ย10เหรียญ4เหรียญมันเป็นการกักกันหวงแหนความสนิทนะคะ ความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างมั่นคงอะไรตรงเนี้ยนะคะแต่ว่ามันจะเกิดเป็นความมั่นคงเกิดขึ้นเพราะว่าเอ้ยมันเกิดเป็นความกังวลเกิดขึ้นเพราะว่ามันเหมือนกับ เนี่ยมันจะมีเรื่องในลักษณะของการแบบ ห่วงเขาเรียกว่าสุ่มเสี่ยงนะกับการที่แบบ จะมี เรื่องอะไรบางอย่างที่ทำให้รู้สึกว่ามี ด่านแรกเนี่ยมีคนไม่เห็นด้วยก็ได้เช่นผู้หลักผู้ใหญ่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะคะความเป็นเจ้านายกับลูกน้องที่ต้องขีดเส้นความสัมพันธ์นะคะความเป็นการที่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งนั้นดูตึงอ่ะดูตึงกับเงื่อนไข นะคะเช่นเนี่ยศาสนามันไม่เหมือนกันนะความคิดความเชื่อความอ่านมันไม่เหมือนกัน นะคะหรือว่ามีการเขาเรียกว่าท้าก็ได้นะคะมีการท้าทายหรือมีการ คาดคั้นนะคะท้าทายคาดคั้นในลักษณะแบบ ถ้าไม่จริงจังก็จบหรืออะไรเงี้ย นะเนี่ยคือมันเป็นพลังงานในเชิงแบบถ้าเกิดไม่ทำอะไรให้มันถูกต้องจริงจังกันมันก็คือไม่ได้มันต้องทำอะไรให้มันถูกต้องมันต้องทำอะไรให้มันจริงจังสิอะไรเงี้ย นะคะเช่น ต้องทำให้ถูกใจผู้หลักผู้ใหญ่อย่างนี้ก็ได้นะอ่ะต้องทำให้ถูกใจผู้หลักผู้ใหญ่ต้องทำให้มันถูกต้องตามศาสนาประเพณีต้องทำให้ อะไรอะเจ้านายหรืออะไรอย่างเงี้ย นะคะปักหลังกรกฎามันเลยเป็นคำว่า ดูทรงเหมือนกับ จะมีกำแพงกันนะนะดูทรงจะแบบมีกำแพงมีเส้น นะคะเพราะว่ามันเริ่มมีความกังวลเกิดขึ้นแล้วไง มันมีกำแพงมีเส้นมันมีความกังวล นะคะแล้วก็ดูทรงจะมีการพยายามทำอะไรบางอย่างเพื่อรักษา ความถูกต้องให้ยังคงอยู่ด้วยนะ เช่น ถ้าความเชื่อทางศาสนาแตกต่างกันปุ๊บเนี่ยคือมันจะมีการพยายามแบบรักษาความเชื่อนั้นไว้อะคุณกับเขาอะนะเนี่ยมันคือความเชื่อทางศาสนานะหรือว่าองค์กรอะไรต่างๆการรักษาภาพลักษณ์ทางสังคมอะไรเงี้ยเหมือนมันต้องรักษาตรงนั้นไว้อะนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณกับเขานะสมมุติว่าแบบแต่งงานกันแล้วเป็นแฟนกันแล้วอาจจะมีการคาดโทษคาดคั้นนะคะว่าจะให้จะทำในสิ่งที่ถูกต้องไหมอะไรอย่างนี้ก็ได้ไงนะคะจะทำในสิ่งที่ถูกต้องไหมจะอะไรไหม หรืออีกนัยยะหนึ่งคนละขั้วไปเลยก็คือว่าพ่อแม่ ครอบครัวฝั่งใดฝั่งหนึ่งนั้นไม่เห็นด้วยกับความรักครั้งนี้ก็ได้ไงนะคะ พ่อแม่ผู้ใหญ่เจ้านายหรืออะไรสักอย่างนะไม่เห็นด้วยกับความสัมพันธ์ครั้งนี้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ส่วนเคสที่พวกคุณแบบเป็นคนในสังคมร่วมกันนะคะมีผลประโยชน์อะไรร่วมกันอะไรบางอย่างก็ อาจจะต้องทำให้มันถูกต้องนะ ก็ ไม่ให้เสียภาพลักษณ์อ่ะเป็นคำนี้ด้วยนะเพื่อไม่ให้เสียภาพลักษณ์ก็ทำอะไรให้มันถูกต้องอะไรอย่างนี้ก็ได้ค่ะ นะคะก็อาจจะเป็นคำว่าอะไรอะปักหลังกรกฎาเป็นคำว่าถ้าไม่ถูกต้องถ้า ไม่จริงจังถ้าไม่มั่นคงถ้าไม่ทำให้ถูกใจผู้หลักผู้ใหญ่หรืออะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะแบบ เฮ้ยแบบไม่ได้นะเรื่องนี้มันต้องซีเรียสนะมันกังวลเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะ สถานการณ์น่ะจะถูกยึดโยงกับคำว่า ถูกต้องเป็นหลักนะ คำนี้นะ เป็นความถูกต้องเป็นหลักเลยไม่ว่าจะถูกต้องต่อใครก็ตามต่อศาสนาต่อผู้ใหญ่ต่อองค์กรอะไรก็แล้วแต่นะคะเอาล่ะไปต่อ งั้นดูหน่อยค่ะว่าแล้วอย่างนี้เขาจะทำยังไงกับสถานการณ์ตรงนี้ค่ะไม่ชัดเจนธาตุน้ำแล้วเขาจะทำอย่างไรกับสถานการณ์ตรงนี้ Five of Wands The Sun นะคะมีไพ่ชาววันอาทิตย์ Ten of Cups The Star มีไพ่ชาวกุมนะคะ The Strength ชาวสิงห์ใต้สำรับ Page of Swords เขาจะทำยังไงกับสถานการณ์ตรงนี้ เหมือนกับเขาไม่ค่อยชอบหรือไม่เห็นด้วยกับอะไรบางอย่างเช่น ถ้าพวกคุณทะเลาะกันนะคะ เขาก็ไม่ค่อยชอบสถานการณ์ที่มันต้องทะเลาะกันเท่าไหร่นะ เนี่ยถ้าทะเลาะกันหรือถ้าเกิดคนมันยุ่งเยอะแยะนะคะอย่างที่บอกเนี่ย มันมีปัญหาเรื่องครอบครัวฝั่งใดฝั่งหนึ่งผู้หลักผู้ใหญ่หรือสังคมอะไรร่วมกันตรงนี้ไหมแล้วออมว่า คือมันทำให้เขาสับสนใจก็ได้ไงมันทำให้เขาสับสน นะคะการทะเลาะกันทำให้เขาสับสนใจไม่ชอบหรือการ ที่คนมายุ่งเยอะแยะหลายฝ่ายทำให้เขา แบบ ไม่ชอบความยุ่งเหยิงวุ่นวายสับสนอะไรหรือเปล่านะ แต่นะคะออมมองว่าเขาก็อาจจะยังอยากที่จะรักษานะคะให้ความสัมพันธ์ตรงนี้เอ้ยมันยังอยู่ได้ก็ได้เนาะ อาจจะพยายามเยียวยานะคะเยียวยาแม้ว่าเขาจะไม่ชอบนะไม่ชอบสถานการณ์ตรงที่ทะเลาะวุ่นวายสับสนคนยุ่งเยอะแยะหลายฝ่ายนะคะ แต่เขาก็รู้แล้วแหละว่าเขาจะต้องแบบทำยังไงถึงจะเยียวยาสถานการณ์ได้อะไรเงี้ยเนาะนะคะอาจจะเห็นแก่ อะไรอะสมมุติถ้าคุณเป็นแฟนกันอะเห็นแก่ความเป็นแฟนอาจจะเยียวยา ยังไงอะไรเงี้ยนะคะ หรือเห็นแก่ การที่สนิทกันอะการที่พวกคุณผูกพันกันสนิทกันนะคะ ก็จะพยายามเยียวยานะคะให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันยังไปต่อได้ เขาจะทำยังไงกับธาตุน้ำ เขาจะทำยังไง เขาจะทำยังไง ออมมองว่าเขาน่าจะทำให้คุณยังอยู่ตรงนี้แหละนะคะ ด้วยความผูกพันด้วยมิตรภาพที่ดีๆ การเป็นห่วงเป็นใยนะคะ ก็อาจจะยังทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันยังอยู่ได้อะนะยังอยู่ได้ในเชิงเจ๊ดันป๋าดันผู้ support กันนะคะ หรือว่า ยังอยู่ในเชิงที่เนี่ยพวกเรา เป็นเพื่อนสนิทกันนะคะ หรือว่า เขาเรียกว่าอะไรอะ เป็นในเรื่องของ ธุรกิจผลประโยชน์ก็ได้นะคะที่ support กันแสดงว่าเขาก็น่าจะ ไม่ว่าจะมีเหตุการณ์อะไรก็ตามเกิดขึ้นนะเนาะการทะเลาะการสับสนยุ่งเหยิงคนยุ่ง เยอะแยะเขาก็จะพยายามเคลียร์สถานการณ์เพื่อที่จะเยียวยาให้ได้ให้ดีที่สุดนะ ให้คุณยังอยู่ตรงเนี้ยนะคะ งั้น เขารู้สึกยังไงกับน้ำบ้างหรอนะคะช่วงปักหลังกรกฎาคม 2025 เขาจะรู้สึกยังไงกับคุณบ้าง Four of Cups Six of Cups เขาจะรู้สึกยังไง King of Cups ใต้สำรับนะคะ The Chariot มีไพ่ชาวกรกฎ เขาจะรู้สึกยังไง ออมมองว่า ความรู้สึกของเขาคือเหมือนกับยังอยากรักษามิตรจิตมิตรใจมิตรภาพเอาไว้เนาะความรู้สึกนะมันเป็น feeling ของแบบความรู้สึกดีๆอ่ะ เขายังรู้สึกกับคุณในเชิงมิตรภาพดีๆนะ รู้สึกว่าพวกเราเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันหรือว่าพวกเราเป็นมีมิตรภาพดีๆต่อกัน นะคะแม้ว่าพวกเราจะมีความแตกต่างกันเนาะอายุเชื้อชาติภาษาศาสนาวัฒนธรรมระยะทางวิธีคิดทัศนคติหรืออะไรก็ตามนะคะแม้ว่าพวกเราจะมีความแตกต่างกัน นะ แต่ว่าเขาก็ ยังรู้สึกกับคุณในฐานะที่ความทรงจำดีๆมิตรภาพดีๆอยู่นะคะยังคิดถึง นะคะยังเป็นห่วงนะคะ แต่ว่าเขาอาจจะแบบเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรอะต้อง ในบางเคสเนี่ยเขาอาจจะไม่พร้อมที่จะมีความรักก็ได้ไม่พร้อมเพราะอะไรได้บ้างนะคะไม่พร้อมเพราะว่าเขาเนี่ย ต้องการความมั่นคงทางการงานการเงินอย่างเงี้ยก็ได้สมมตินะเขาต้องการความมั่นคงทางการงานทางการเงินหรือว่าคุณกับเขาอะมันดันเป็น friend with benefit หรือว่ามันเป็น ความสัมพันธ์ที่ เป็นเรื่องงานเรื่องเงินอะไรเข้ามาที่มันมารักกันไม่ได้มันมาเลือกกันไม่ได้อะไรอย่างนี้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย นะคะ ความรู้สึกของเขาก็เลยกลายเป็นแบบแม้ว่าจะมีแรงดึงดูดกับคุณนะคะแม้ว่าจะยังเป็นห่วงยังรู้สึกดีๆ นะคะแต่ก็ รู้แหละว่ามันมีความแตกต่างอะไรกันที่ทำให้พวกเราเนี่ย แบบ ไปกันไม่ได้เบื่องอนเซ็งกันหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่เขาก็คง ยังรู้สึกคิดถึงคุณแล้วก็ยังรู้สึกถึงมิตรภาพที่ดีระหว่างกันอยู่นะคะ เขาจะรู้สึกยังไงกับน้ำอีก เนี่ย มันเป็น safe zone เนาะเอามองว่าเขาน่าจะรู้สึกว่าคุณเป็น safe zone เป็นพื้นที่ปลอดภัยหรือว่าเป็นความมั่นคงนะคะเป็นความมั่นคงในหน้าที่การงานเป็นความมั่นคงเป็น safe zone ให้กันและกันในเชิงการเป็นคนคุยเป็นที่ปรึกษากันที่พวกเราทำอะไรร่วมกันนะคะ แต่มันได้เท่านั้นหรือเปล่าเนาะ นะคะแต่ถ้าเกิดว่าคุณกับเขาเนี่ยเป็นแฟนตัวจริงซึ่งกันและกันนะคะกรณีเป็นแฟนตัวจริงซึ่งกันและกันนะ เอามองว่าเขาก็มองเห็นความมั่นคงในความสัมพันธ์นี้แหละ นะคะเห็นความมั่นคงที่พวกเรายังมีกันและกันอยู่มิตรภาพดีๆนะคะแม้ว่าเราจะ แตกต่างกันบ้างเราจะทะเลาะกันบ้างนะคะแต่มิตรภาพของเราก็ยังอยู่นะอะไรอย่างนี้ก็ได้ไงเนาะ เอาล่ะทีนี้เรามาดูหน่อยซิว่าเอ๊ะแล้วแบบนี้ทิศทางแนวโน้มความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงบ้างนะคะ แล้วทิศทางแนวโน้มความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงคะ ทิศทางแนวโน้มความสัมพันธ์ค่ะ มีไพ่ชาวมีนนะคะ ชาววันอังคารพิจิกเมษ ทิศทางแนวโน้มเอาว่าอาจจะยังดูแลกันอยู่นะดูแลกันเป็นคนคุย นะคะ เนาะเนี่ยมันไม่คือความสัมพันธ์เนี่ย Hangman กับ The Tower เนี่ยมันแปลว่าอะไรคือต่อให้พวกคุณเป็นแฟนตัวจริงหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคะหรือความสัมพันธ์จะเป็นรูปแบบไหนก็ตามความสัมพันธ์เนี่ยมันมีเรื่องเครียดๆอยู่นะ มันมี เรื่องราวแบบอารมณ์ปุ้งปั้งนะคะหรือว่ามันเป็นเรื่อง ซีเรียสเรื่องโป๊ะแตกปี๊ดแตกวีนแตกหรือว่าแบบ นะคะอารมณ์มันปุ้งปั้งใส่กันอะไรอย่างงี้ก็ได้ไงคือไม่ว่าจะเป็นยังไงเอามองว่านะคะทิศทางแนวโน้มเนี่ยดูอาจจะยังลงเรือลำเดียวกันอยู่ลงเรือลำเดียวกันในเรื่องของการทำมาค้าขายลงเรือลำเดียวกันในเรื่องของ การเงินการทองการทำอะไรร่วมกันผลประโยชน์นะคะลงเรือลำเดียวกันในเรื่องของการที่เรายังอยากปรึกษากันไปดูแลกันไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อาจจะเป็น feel นั้นอยู่นะ โอเคงั้นมาดูซิว่าแล้วเขา อยากบอกอะไรบ้างนะคะ ไม่ชัดเจนธาตุน้ำแล้วเขาอยากบอกอะไรค่ะ ไม่ชัดเจนธาตุน้ำแล้วเขาอยากบอกว่า เขาบอกว่าเขาอยากให้คุณน่ะช่วยนะคะทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยอยู่ในจุดที่ดีที่สุดได้ไหม อยากเห็นความร่วมมืออยากให้คุณร่วมมือนะคะ ทำให้ความสัมพันธ์นี้อยู่ในจุดที่ดีที่สุดแล้วเขาก็หวังว่าคุณจะอ่อนโยนจะ อ่อนโยนอ่อนหวานกับเขานะคะ สุภาพอ่อนโยนอ่อนหวานกับเขาบ้างหรือมากขึ้นก็ได้นะเขากลัวว่าเวลาเปลี่ยนจะเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างไปนะคะกลัวว่าวันเวลายิ่งผ่านไปผ่านไปอะไรอะไรก็จะยิ่งเปลี่ยนแปลงไปหรือเปล่านะคะ เขาบอกว่าเขาต้องการเก็บ เฮ้ยความสดใสความแบบบริสุทธิ์สดใสของความสัมพันธ์นี้ไว้เนาะ ไม่อยากให้มัน toxic นะคะอยากให้มันสวยงามอะไรเงี้ยนะ เขาอยากจะไปกับคุณแบบเพื่อนนะคะอยากให้เราเป็นเพื่อนกันอะไรเงี้ยนะคะ เขาบอกมีเรื่องน่ากังวลมากมายเกินไปเขาต้องการการผ่อนคลาย นะคะ แสดงว่าเขามีเรื่องเครียดๆในชีวิตเขาไหมอย่างที่บอกว่าเขาต้องไปโฟกัสเรื่องงานเรื่อง ความมั่นคงอะไรหรือเปล่า นะคะเขาก็เลยยังไม่พร้อมมีความรักก็ได้นะคะหรือว่ากับคุณเนี่ยโอ้ยมันมีเรื่องเครียดๆเยอะไปหน่อย นะคะเขาก็เลยรู้สึกว่าการที่เขายังไม่ได้พร้อมที่จะ แบบเฮ้ยแบบมาอะไรกับคุณเยอะก็เพราะว่าเขาอยากจะมีพื้นที่ให้เขาได้คลายเครียดอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ อ่ะมีอะไรอีก เขาอยากบอกอะไรธาตุน้ำอีกบ้าง เขาบอกว่าเขารู้สึกมีแรงดึงดูดกับคุณมากๆเลยนะคะ เขาสูญเสียความเป็นตัวของตัวเองไปชั่วขณะหนึ่งค่ะ เวลาที่คุณแบบ เหมือนกับพูดไม่ดีเวลาที่คุณแบบดูไม่น่ารักกับเขาเขาจะรู้สึกโอ๊ยเขารู้สึกเสียเซลล์นะคะ เขาสัมผัสได้ว่าคุณจะทิ้งเขาไปนะก็คือกลัวการเปลี่ยนแปลงแหละนะสัมผัสได้ว่าคุณจะทิ้งเขาไป แต่ว่าคุณก็เข้าไปตีซีตีสนิทกับเขาได้มากกว่าทุกคนเลยนะเข้าใกล้เขาได้มากที่สุด เพราะจริงๆปกติเขาจะไม่ค่อยชอบความสัมพันธ์ที่ซีเรียสก็ได้เนาะชอบความสัมพันธ์แบบชิลๆบริสุทธิ์แต่คุณนี่ก็เข้าไปตีซีตีสนิทเข้าไปรู้จักเขาได้มากกว่าคนอื่นๆนะคะ เขาบอกว่าเขาทิ้งคุณก่อนที่คุณจะทิ้งเขา เช่นมีกลิ่นตุๆมาว่าชาวธาตุน้ำจะทิ้งเขาเขาขอแบบชิ่งก่อนดีกว่านะชิ่งขอคุณเป็นเพื่อนก่อนก็ได้อะไรเงี้ยนะ อ้อแต่จริงๆเขาไม่ได้อยากเป็นแค่เพื่อนนะจริงๆไม่ได้อยากเป็นแค่เพื่อนแต่ที่บอกว่าเป็นเพื่อนกันเพราะว่า เขาสัมผัสอะไรบางอย่างได้เขาก็เลยบอกว่าเป็นเพื่อนกันก็คงจะดีอะไรเงี้ยนะคะแต่สำหรับเขารักคุณแบบไร้เงื่อนไขนะคะ โอเคก็ประมาณนี้นะคะก็ใครสนใจจุดเทียนอินคู่รักเทียนเสริมดวงความรักนะคะ17กรกฎาคม2025จะจุดแล้วนะคะติดต่อหลังบ้านหลังไมค์มาได้เลยนะคะบ้านแดงแอปแดงก็กดใต้คลิปนี้รายละเอียดอยู่ตรงนั้นทุกอย่างบ้านดำต่อหลังบ้านหลังไมค์ได้เลยนะคะก็ฝากช่วยกันกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนแชร์คอมเมนต์หรืออะไรก็ตามที่เป็นประโยชน์กับช่องวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย